สวัสดีค่ะหมอต้าณภัสสรนะคะ วันนี้นะคะต้าจะมาสอนการเข้าร่วมกลุ่มนะคะ หรือว่าการสร้างกลุ่มของคุณเองขึ้นมานะคะบางที่ต้าได้ สร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมานะคะสองกลุ่มคือสมาคมคนสร้างแรงบันดาลใจนะคะ และ เอ็น พี เอส นะคะ เครือข่ายคนรักสุนัขออนไลน์นี่นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเครือข่ายนะคะ ที่ต้าเข้าไปร่วมทั้งหมดนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ ให้คุณล็อกอินเข้าไปใน Facebook ของตัวเองนะคะ แล้วกดตรงนี้นะคะที่ Home ค่ะ หน้าแรก นี่นะคะ แล้วกดตรงนี้ค่ะ กลุ่มค่ะ นี่นะคะ จะแสดงหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ แสดงถึงกลุ่มที่เราได้ไปเข้าร่วมแล้ว หรือที่เราสร้างขึ้นเองนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมานะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ สร้างกลุ่ม อ่า และอันนี้จะเป็นชื่อกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ต้าสร้างขึ้นมาใหม่คือ สมาคม สอนเล่น ทวิตเตอร์ นี่นะคะ คำอธิบาย สอนนะคะ เล่น ทวิตเตอร์ ฟรีค่ะ อย่างนี้นะคะ เราเลือกหมวดนะคะ หมวดอะไรนะคะ อินเทอร์เน็ตและความสนใจร่วมกันค่ะ ข่าวล่าสุดนะคะ ก็จะเป็น ข่าวที่เราจะแจ้งไปให้ผู้ที่จะเข้าร่วมกลุ่มนี้นะคะ อย่างเช่น ยิน ดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าร่วมกลุ่ม นี้ค่ะ นี่นะคะ ที่ทำงาน อีเมล เว็บไซต์ที่ อันนี้ก็ได้ค่ะ vision ที่ต้าใช้อีกตัวหนึ่ง เว็บไซต์ก็จะเป็นระบบของ Facebook นะคะ อย่างที่บอกไปในคราวแล้วว่ายังไม่ค่อยรองรับเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดสร้างกลุ่มเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นกลุ่มอีกอันนึงนะคะ ที่ต้าสร้างขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ปรากฏขึ้นมาแล้ว ก็จะมีคนเข้ามาเข้าร่วมเยอะแยะมากมายอันเลยค่ะ อันนี้เพิ่งสร้างมาได้สองวันนะคะ มีคนเข้าร่วมแล้ว สามสิบหก คนค่ะ พอดีต้าไม่ค่อยมีเวลาโปรโมทเท่าไหร่ สร้างแล้วก็แบ่งปันนะคะ สร้างแล้วก็แบ่งปัน นี่นะคะ เราสามารถที่จะทำอะไรกับกลุ่มได้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนหน้าจอ Facebook ธรรมดาเลยค่ะ โปรไฟล์ของเรา แต่ว่าจะมีพิเศษตรงนี้ค่ะ เวลาเราต้องการที่จะส่งอะไรดีๆนะคะ ไปให้คนอื่น เราสามารถที่จะส่งข้อความไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่งได้สมมติว่าเมื่อกี้ต้ามีเพื่อนที่เข้าร่วมอยู่แล้ว สามสิบหก คนนะคะ ทั้ง สามสิบหก คนก็จะเห็นข้อความนะคะ ที่ต้าเนี่ยได้ส่งไปให้นะคะ ครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าเห็นได้ทั้งหมด สามสิบหก คนเลย ถ้าสมมุติคุณมีเพื่อนอยู่พันคนนะคะ การกดส่งข้อความครั้งนี้ทีเดียวเนี่ย เพื่อนทั้งหมดพันคนก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้ครั้ง ทันทีค่ะ กับการส่งครั้งเดียวของคุณนะคะ สมมุติว่าต้าจะส่งคำว่า สวัสดีค่ะ ขอเชิญนะคะ ทุกคนเข้าร่วม กลุ่ม นี้ค่ะ เข้าร่วม เรียน เรียนรู้ไปด้วย กันค่ะ ที่นะคะ แล้วเราก็แนบลิงก์ของเราไปนะคะ เอช ที ที พี colon slash slash w w w นะคะ social marketing นะคะ อ่า แล้วส่งข้อความค่ะ ข้อความนี้นะคะ ก็จะส่งไปที่เพื่อนๆทั้ง สามสิบหก คนของเราเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวตากดยกเลิกไปก่อนนะคะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวกลับไปหน้าเมื่อกี้แป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดู ข้อความที่ส่งแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นข้อความนะคะที่ต้าส่งไปแล้วนะคะ ที่เคยส่งไปหาเพื่อนๆนะคะ ในสมาชิกทั้งของชมรมต้าเองนะคะ และชมรมเครือข่ายสุรักษ์ออนไลน์นะคะ ที่ต้าสร้างขึ้นนะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปแท็บที่สองกันนะคะ โฆษณากลุ่มของคุณนะคะ อันนี้จะใช้ในกรณีทำธุรกิจนะคะ หรือทำการตลาดนะคะ เราสามารถที่จะโฆษณานะคะ ผ่าน Facebook ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปใช้ พี พี ซี หรือว่า Pay per Click นะคะ ซึ่งการโฆษณาใน Facebook นะคะ เดี๋ยวต้าจะมาสอนอีกทีนึงนะคะสำหรับวิดีโอฉบับหน้าค่ะ นี่นะคะ แก้ไขการตั้งค่าของกลุ่มค่ะ ไปแล้วสมาชิกค่ะ ว่ามีใครบ้างนะคะ และเชิญชวนค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถที่จะเชิญชวนนะคะ บุคคลที่อยู่ในโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ เข้ามาร่วมกลุ่มนี้ได้ค่ะ อาจจะใช้ตัวกรองเพื่อนนะคะ หรือว่าจะเลือกนะคะ โดยการเรียงพิมพ์ชื่อทีละอันเลยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ต้าชอบเลือกจากโปรไฟล์มากกว่านะคะ สมมุติต้าเชิญชวนคนนี้นะคะ ให้เข้าร่วมร่วมกลุ่มนะคะ ก็คลิกไปนะคะคนนี้นะคะ เลือกไปค่ะ อันนี้แสดงถึงการเชิญชวนไปแล้วนะคะ ทั้งหมด แล้วรอกับการตอบกลับอยู่นะคะ อ่า นี่ค่ะ เพิ่มข้อความส่วนตัวหาเขานะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ ขอเชิญนะคะ เข้าร่วมกลุ่ม คนสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ เราสามารถชวนผ่านทางอีเมลก็ได้ค่ะนะคะ โดยการพิมพ์ไปทีละอีเมลนะคะ หรือว่านำเข้าจากอีเมลเราก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ปุ่มนำเข้าอีเมลค่ะตรงนี้ รอสักครู่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีการนำเข้านะคะ จากอีเมลของเรานะคะ จาก Windows Live นะคะเอง หรือว่าจาก Gmail เองก็ได้นะคะ พอเรากดค้นหาเพื่อนนะคะ เขาก็จะประมวลนะคะ เพื่อนทั้งหมดนะคะ ใน Hotmail นะคะ ของต้าเข้ามา แล้วก็ Import เข้ามาสู่ Facebook นะคะ โดยอัตโนมัติ โดยที่เราต้องใส่ password ลงไปก่อนนะคะ แล้วกดลงชื่อเข้าใช้ค่ะ แล้วระบบนะคะ จะประมวลผลให้อัตโนมัติเลยนี่นะคะ หรือว่านำเข้านะคะ จาก Outlook Express เองก็ได้ค่ะ หรือว่าจาก Thunderbird นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมการใช้งานนะคะ เมลของ Firefox นะคะ อีกทีหนึ่ง ถ้าเขาปิดไปก่อนนะคะ นี่นะคะอ่าแล้วเดี๋ยวต้าส่งคำเชิญค่ะ โดยการแนบข้อความนะคะ ส่วนตัวไปถึงบุคคลเหล่านี้นะคะ ที่ต้าได้เลือกไว้สองคนนะคะ กดส่งคำเชิญค่ะ แล้วสร้างกิจกรรมของกลุ่มนะคะ นี่ค่ะ สมมุติว่าต้าต้องการว่าวันนี้นะคะ เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ มีสอนการเล่น Facebook นะคะ ออนไลน์นะคะ ฟรีค่ะ สถานที่นะคะ เราก็ให้เว็บไซต์ของเราไป เอช ที ที พี นะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ social marketing dot com นะคะ ขอเชิญ ขอเชิญนะคะ ชวนทุกคนเข้าร่วม เรียน รู้ การใช้ งาน Facebook ได้ตลอดนะคะ เวลาค่ะ โดยนะคะ หมอต้า ณัฐภัสสรอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะ เอาตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ขอตั้งแล้วกันเป็นสักประมาณ บ่ายสามนะคะ แล้วให้เราเลือกแขกรับเชิญค่ะว่าเราจะเชิญใครบ้างนะคะ นี่ค่ะ ให้เราเลือกไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีให้เลือกทั้งหมดหรือเปล่า เราต้องเลือกทีละอันนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ แต่อันนี้ของต้านี่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะเชิญโดยใช้อีเมลก็ได้นะคะ หรือว่าเราเพิ่มข้อความทั่วไปค่ะ เพื่อเชิญชวนเขานะคะ ขอ ชวน เพื่อนๆนะคะ มาเรียนรู้นะคะ การ ใช้งานนะคะ Facebook ฟรีนะคะ ที่นี่ค่ะ นี้นะคะ แล้วบันทึกข้อมูลและปิดค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีคนที่เราเชิญชวนทั้งหมด สิบห้า คนนะคะ อ่า แล้วกดสร้างกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวต้าขอเพิ่มรูปภาพกิจกรรมนิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรานะคะ ลองสร้างกิจกรรมดูค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนะคะที่ เราได้สร้างขึ้นเมื่อกี้กันนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ แสดง ถึงกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราต้าไปกดดูตรงนี้กันค่ะ ตรงที่ปุ่มกิจกรรมนี้นะคะ เห็นไหมคะ ว่าเราสามารถเข้าไปปรับแต่งแก้ไขนะคะ นี่ค่ะ การตอบกลับคำเชิญ เดี๋ยวไปดูค่ะว่า ใครเข้าร่วมนะคะบ้างนะคะ ดูรายชื่อนะคะ ผู้เข้าเยี่ยมชม อ่า นี่นะคะ มีคนเข้าเยี่ยมชมแล้วค่ะ สองคนคือต้าเองแล้วก็อีกคนนึงนะคะ แล้วยกเลิกกิจกรรมนี้ค่ะ คุณสามารถยกเลิกกิจกรรมนี้ได้นะคะ